สวัสดีครับ สวัสดี วันนี้เราอยู่กันที่ ไอ Fixcarcare นะครับผม สาขาเลี่ยงเมือง ปากเกร็ด วันนี้เรารถมาเคลือบแก้วนะครับ เป็นรถเวสป้า ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง ขั้นตอนเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวดูกันครับ นี่ครับ รถที่เราจะมาเคลือบแก้ววันนี้นะครับ ออกมาได้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ เวสป้าสปรินท์ หนึ่งร้อยห้าสิบซีซี สีเทาดัมโบ ที่นี่มีโปรโมชั่นนะครับ ก็คือเคลือบแก้วสามารถเคลือบหมวกกันน็อกได้สองใบฟรี ฟรีๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาจะเคลือบสองใบนี้กัน ราคาเคลือบแก้วที่ผมทำไว้อยู่ที่ สองพันห้าร้อย อันนี้เป็นขั้นตอนแรกในการทำเคลือบแก้วนะครับ ก็จะมีล้างทำความสะอาด ขั้นตอนนี้เป็นการขัดเตรียมผิวนะครับ จะลงด้วยเครื่องอีกทีหนึ่ง ขั้นตอนการขัดเตรียมผิวก็เสร็จลงมาแล้วครับ นี่เป็นการเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับผม ตอนนี้ขั้นตอนการเตรียมผิวก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเป็นการลงน้ำยา ตรงนี้เป็นขั้นตอนการเคลือบแก้วหมวกกันน็อกนะครับ โปรโมชั่นเคลือบให้สองใบฟรีๆ หลังจากเราเคลือบแก้วเป็นที่เรียบร้อยนี่ก็เป็นการ อบด้วยอินฟราเรด นี่ครับความฉ่ำของสีในการตอนหลังจากเคลือบแก้วแล้วนะครับ ฉ่ำมาก สำหรับการเคลือบแก้วรอบนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นเงาเงาเงาฉ่ำๆเลย นี้เคลือบแก้วรับประกัน สาม ปีนะครับ ถ้าครบปีก็กลับมาเคลือบอีกครั้งหนึ่งก็เสียนะครับ ก็เสียค่าใช้จ่ายในราคา ห้าร้อย บาท ก็คือเคลือบแก้วเต็มระบบ ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม แต่คลิปหน้าเราจะทำอะไรกันต่อ เดี๋ยวมาดูกันครับผม โอเค บ๊ายบาย